ภควา ว่าบาถึงนึกถึงพระพุทธเจ้าทั้งนั้นแหละ เราพูดตรงๆนะคนเดี๋ยวนี้นะแค่ได้ยินคำว่าคาถาเงินล้านกับอคติแล้วจริงๆไม่ใช่เป็นคาถาของความเป็นทิพย์ทางจิตหนึ่ง
แล้วคาถาเงินล้านนี่ถึงนิพพานไหมคะ
ก็ถึงนิพพานไงคาถาเงินล้านถ้าคนสวดมากๆอ่ะหนึ่งจะได้ทิพจักขุญาณทิพจักขุญาณคือจิตหยั่งรู้สามารถมองเห็นพรหมเทวดานิพพานนรกได้โดยอัตโนมัติสอง มีลาภสักการะลาภสักการะนี่เป็นทานบารมีที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกพระอริยมหาสาวกเคยสร้างไว้ในอดีตชาติแล้วมารวมตัวกันเพราะว่าทานมันไม่ได้ไปไหนอ่ะเพราะท่านเข้านิพพานกันทานนั้นไม่ได้ใช้ท่านก็เลยให้เลยโดยอัตโนมัติสามเป็นการเคารพต่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกพระอริยมหาสาวกแต่คนก็กลับมองว่าโลภ สักการะคือมองด้วยอคติ อคติเนี่ยมันทำให้เป็นเหตุทำให้ลงนรกนะ เห็นด้วยบอกว่าทองท่องขลังกันผีได้ เห็นครับนะบอกว่าท่องขลังกันผีได้ถ้ากันผีได้จริงๆแล้วสวดบทไหนก็ได้หมดหนึ่งเป็นการเคารพในพระรัตนตรัย เพราะผีนี่ก็อยากได้บุญเหมือนกันนะวิญญาณทุกดวงก็อยากได้บุญเจ้ากรรมนายเวรก็อยากได้บุญพญายมราชก็อยากได้บุญใครๆเขาก็อยากได้บุญเพราะเขาไม่มีสิทธิ์ได้มาสวดมนต์แบบคน นะแต่ว่าเดี๋ยวนี้ กลับเป็นยุคคนอคติเยอะพอได้ยินว่าคาถาเงินล้านเนี่ยไม่นึกถึงที่ประจักษ์ขูยานสองไม่นึกถึงเป็นสมบัติไว้ที่พระพุทธเจ้าพระปัจเจกพุทธเจ้าพระอริยมหาสาวกท่านให้ไว้กลับมองเป็นว่าเป็นความโลภผมก็งงเหมือนกันนะทุกวันนี้แค่แม้กระทั่งพระเครื่องบอกว่าคนห้อยพระเครื่องไม่ดี การที่เรามีพระเครื่องติดตัวไปเนี่ยก็เหมือนกับพระพุทธเจ้าไปด้วยก็เหมือนกับที่หลวงปู่หลวงตามาพูดอ่ะหลวงปู่ดูพูดเองไปไหนข้าไปด้วยไปด้วยนี้คืออะไรคือการเคารพในพระรัตนตรัยผมก็งงนะก็มองว่าเอ๊ะนี่เองเอาเศษอิฐเศษปูนเศษทรายมาไหว้ผมก็พูดขึ้นมาคำหนึ่งว่ามันเรียกว่าพุทธานุสติแต่คนก็กลับไม่รู้จักพุทธานุสติก็มอง ว่า หินทรายเหล่านั้นเป็นเศษอิฐเศษปูนโดยที่ว่าจริงๆแล้วอ่ะ มันมีความเขาเรียกว่าพลังในจิตใจก็คือเขาเรียกว่าปรมัตถบารมีเร่งบารมีให้เร็วขึ้นและให้เต็มแล้วก็เข้านิพพานชาติปัจจุบันไม่ใช่ว่ามัวแต่ว่าเฮ้ยฉันจะไปเกิดแล้วไปรวยในชาติหน้านะฉันจะไปเป็นเทพพรหมเทวดาชาติหน้าแล้วสุดท้ายก็ลงมาเกิดใหม่ตายใหม่กันอีกนะแล้วยิ่งโง่กว่าเดิมอีกจริงๆแทนที่จะได้ว่าปรมัตถบารมีหมายถึงมีบารมีเชื่อในพระพุทธเจ้าเต็มร้อยพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระปัจเจกพุทธเจ้าพระอริยมหาสาวกสวดมนต์เนี่ยไม่ใช่อะไรเป็นความเคารพในพระรัตนตรัยแต่คนมองว่าโลภก็แปลว่าใช้ได้แล้วนี่เรื่องจริงใช้ได้นี่คืออะไรเป็นคนนอกศาสนาไม่มีความเคารพในพระพุทธเจ้าอันนี้เรื่องจริงสวัสดีครับ นะ
รู้จริงหรือเปล่าคาถาเงินล้านมันคืออะไร
ก็ยังไม่รู้ไอ้คนหลายๆคนที่แบบได้ยินว่าคาถาเงินล้านก็ยังไม่รู้จริงว่าจริงๆเป็นชื่อองค์ธนเศรษฐปัจเจกพระพุทธเจ้ามอบให้ไว้เป็นสมบัติแก่ลูกหลานจริงๆท่านจะไม่ให้ด้วยซ้ำไป แต่หลวงพ่อฤาษีลิงดำขึ้นไปข้างบนไปขอลงมาขอท่านก็อนุญาตให้